โอเคพบกับ mawinz เดอะสกาตอนนี้เราจะมาทำอืมอาหารสุดพิเศษด้วยกัน
ชาบู
ใช่กินชาบูเห็นสกาไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าอันนี้คือน้ำจิ้มนะคะ
สกาบ๊ายบายท่านผู้ชม น้ำจิ้มแม่ สรุปจะเอาน้ำจิ้มออกไหมเนี่ย
น้ำจิ้มอันนี้เหมือนเสียเลย
เสียเหรอ
อืม กดหยุดไว้ก่อน
เหรอ มันเสียเหรอ
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อน้ำจิ้มมาใหม่นะคะ
ท่านผู้ชม เราต้องแบบ stop ไว้ก่อน stop ไว้แล้วแล้วเดี๋ยวเราเปิดอีกรอบนึงโอเคไหมเรามีอีกคนใหม่
มาแต่ก็จะมีอีกสูตรหนึ่งที่แบบว่านุ่มๆเนี่ยนุ่มอยู่
เข้ามาใน ช่องเราด้วยนะ เขาอยู่ในช่องชื่อว่าอะไรไม่รู้
และส่วนพะโล้ก็คือมีสองสูตรเป็นพะโล้ซุปเปอร์พะโล้ธรรมดาตัวธรรมดาเนี่ยรสชาติจะออกเหมือนกับ
แต่เขามาอยู่ เว้ย เขาอยู่ที่นี่ เราเห็นเขาอยู่นะ
ไอ้ยำของทางร้านเข้าไปแล้วอะเข้ามาด้วยแล้วผมว่ามันเข้ากันมากเลยนะอันนี้อร่อยจริงเมนูนี้ต้องสั่งพะโล้ซุปเปอร์
นี่ไง อะไรเนี่ย
มาแล้วค่ะ
ไก่
ยังถ่ายอยู่เหรอ
อยู่ถ่ายอยู่
โอเค
ตอน
เรามากินชาบูกัน
เฮ้ยอร่อยอร่อย
ก็บอกตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ น้ำจิ้มมาแล้ววันนี้เราซื้อน้ำจิ้มใหม่มานะคะ
คือแบบ มันเป็นอะไรที่มัน ห้าสิบห้าบาทนั่งในห้องแอร์
ของมันขอเยอะ
ไม่จำกัดเวลา
มันขอหมูเยอะที่สุดนะ
ได
แม่ขอ้ เพิ่มหน่อย
อืม
ชอบกินเผ็ด
อืม mawinz เดอะสกาเขาชอบกินเผ็ดนะคะ
มา ต่อไปนี่อันนี้จะไข่อะไรนะ
mawinz เดอะสกาไปหยิบทิชชู่มาด้วยค่ะ
ไข่ลูกเขย
แม่ช่องสไลเดอร์ช่องอะไรอ่ะ
ช่องเดียวกันนี่แหละ
เอาเหรอ
ใช่
เททูเหรอ
อืม
เอาเททูอยู่ตรงนี้เลย
เดี๋ยว
มันก็วาร์ปมาไม่ใช่เหรอ
เผ็ดโดดออกมาเลยท่านผู้ชม
เถิบมา
อืมซีดเลยเนี่ย
เอามากินข้าวกัน
มานั่งตรงนี้ตรงกล้อง โอเค
มากินข้าวกัน
มาเลยครับ
กินข้าวกัน
อืมครับอืมครับ
Happy birthday to you
วันนี้ก็เป็นวันเกิดใครอ่ะ
เออไม่รู้ วันเกิดของชาบูไง
ฝากไหมเนี่ย
ไม่ของ
ถูก
ลุงช่วยปิดเสียงหน่อยเสียงมันตีเข้ากับอันเนี้ย ตีเข้ากับช่อง mawinz มันไม่ได้นะ
อืม
มันช่องมาวินมันดีแล้วมันต้องดีเข้าใจไหม
ตีกันเหรอ อือฮึ
มันขอ
เอามานั่งตรงนี้เดี๋ยวมานั่งตรงนี้มันจะตรงกล้องพอดี เออ นั่นแหละเจ้าของช่อง เดี๋ยวจะโดนน้ำร้อนลวก เอา
ของ mawinz เหรอ
ใช่
กินได้ยัง
กินได้แล้ว
เราต้องมากินกันก่อนนะ
ดูซิว่าจะอร่อยขนาดไหน
ว่ามันอร่อย ตอนนึงมันหยิบไม่ได้มันหยิบไม่ได้
อันนี้ก็จะเป็นหมูสไลด์แผ่นบางๆมากเลย นี่นะคะ
จิ้มอันนี้แล้วก็ไปใส่ต่อได้ไหมเนี่ย
อะไรคะใส่อะไรต่อคะ
ใส่นี้ต่อใช่ไหม
ไม่ได้
อ้าวหยดใส่
อย่ากินให้หยดดิกินดีๆ อืม อร่อยไหมคะ บอกกับกล้องหน่อยค่ะว่ามันอร่อยไหม <laughs> อร่อยแต่ทำไมเป็นอย่างนั้น อร่อยแปลกๆนะคะ อร่อยนะคะ อันนี้คือชาบูสูตรพิเศษของบ้านเรานะคะ เขากินเผ็ดได้เยอะนะคะ แต่ว่าเขากำลังเดินไปหาน้ำแล้วนะคะ <laughs> เขาบอกว่าเขากินเผ็ดได้นะคะ
โอ้ย โอ้ยน้ำตาไหลเลย
ได้ยินเสียงโอ้ยโอ้ยไหมคะ
น้ำตาไหลเลย
เป็นไรอ่ะ เผ็ดเหรอ
เพชร
ก็จิ้มเบาๆดิ จิ้มน้อยๆ มามากินต่อ ท่านผู้ชมรอชมอยู่ เป็นไงคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
เป็นไงล่ะเพชรดิ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ก็เผ็ดนะคะ
มันยอดมาก
กินหวานไม่มี
ไม่มีหรอก
น้ำตาลใส่ ใส่สักช้อน
จิ้มน้อยๆ ฝึกกินเผ็ดได้ อีกหน่อยก็จะได้เข้าค่ายลูกเสือนะคะ ถ้าเข้าค่ายลูกเสือเราก็ต้องกินเผ็ดได้นะคะ ใช่ไหมคะ ไปปิดประตูดีๆดิ
โอ้ย เผ็ดจนไม่ไหวเลยเนี่ย
กินผักเข้าไปดิ เอาน้ำมาดิ น้ำอยู่ไหนอ่ะ
ตู้เย็น
อ้าว ก็ไปเอาน้ำมาทั้งขวดดิมาวางตรงเนี้ย จะถ่ายโชว์ไหมเนี่ย challenge เนี่ย
โชว์ดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาของเล่นมาโชว์
โชว์
กินก่อน
แต่ต้องโชว์นี้ก่อนดูนะ
กินก่อน
เราไปลากเจ้า เอส ซี พี หกแปดสองมากินไง แล้วก็เนื้อตัวที่เราชอบมากที่ ที่อร่อยที่สุดที่เราชอบก็คือ ใจเลนเฮด ไม่เหรอ
หืม
ไม่อยากตลกเหรอ
หืม ไม่ทันฟัง
ฮะ
ไม่ได้ไม่อยากตลกไม่ทันฟัง
ไม่ใช่ช้อนเลย
ช่วงมันตลกหน่อยก็ไม่ได้เหรอช่องมันต้องตลกบ้างโอเคไหม
ผักอะไร
โอเค
ถ้าช่องmawinzไม่ตลกบ้างคนดูก็จะไม่ชอบดิ
ก็เบื่อใช่ปะ
ฮะ
อื
ต้องตลกบ้าง
ม อืมอร่อยนะคะ
มันต้องตลกบ้าง
ผักผักผัก
โอเคไหมแม่
โอเค
ถ้าไม่ตลกmawinzไม่เล่นกับนะ
mawinz เดอะสกากินผักไหมคะ กินผักได้ไหมคะ
ไม่
อ่ะกินผักไม่ได้ไม่เก่งนะคะ
ไม่ชอบก็กินอยู่แล้วเนี่ย
บอกเพื่อนๆให้กินผักบ้างสิ
เพื่อนๆกินผักนะอย่าลอกเลียนแบบผมนะ ก็ไม่กินผักมันก็ไม่
ไม่กินผักโชว์เหรอ กินผักโชว์สักคำเป็นไง
ขี้เกียจกินอ่ะทำไมมันมีหมูสีน้ำเงินตก
แม่ให้ไป
ไม่เอา
นี่เหรอ
อืมชอบหมูแบบเนี้ย
อ่ะ เอามาให้แม่
อันเนี้ย อ่ะ เผือจิ้มเยอะ แบ่ง
อือฮึ
แม่ขอ ผมพูดว่าขอนี่ให้เลยนะ
ใช่ แม่เป็นคนใจดีนะคะ
ร้อน
ร้อนนะคะตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะmawinzเดอะสกาฝึกกินเผ็ดนะคะนี้ challenge นี้ อร่อยไหมคะ กินเผ็ดเรารู้สึกว่าจมูกโล่งไหมคะ อือหือมีการตักน้ำจิ้มกินเพียวๆด้วยนะคะ
อร่อยไหมล่ะแม่
อร่อยค่ะอร่อยมากๆเลย ชบนี่นะคะ
โอ้มุมมามขนาดนั้นมากเลยเหรอ
อื ม อืม
โอ้สงสัยอร่อยเกิน แม่มันอร่อยมากเลยเหรอ
อืม
แม่เลยมุมมามขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะมันอร่อยมากๆเลย ผักในเราล้างอย่างดีเลยนะคะ กินเลย ชีวิตต้องเสี่ยง โอเคไหม อืม ทางนู้นน้ำจิ้มหมดแล้วนะคะ น้ำจิ้มหมดไปถ้วยนึงแล้ว ของแม่สากับของmawinzเดอะสกายยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าเผ็ด อืม เผ็ดไหมคะ เผ็ด <laughs>
ไม่ไหวแล้วต้องไปกินน้ำแล้วโอ๊ย
เอาน้ำมานี่ดิ เอาน้ำมานี่ เอามาให้แม่ด้วยขวดหนึ่ง
แม่เผ็ดเหรอ
เผ็ดเผ็ด เอาน้ำมาบริการหน่อย เขากำลังไปเอาน้ำมาบริการเรานะคะ
เอาแม่ เอา
อุ้ย ขอบคุณค่ะ ปิดประตูด้วยค่ะ
เอาน้ำน้อยแล้วเนี่ย
อืม โอ้โห โอ้โห ได้ยินเสียงกินน้ำไหมคะ เอามาดิ เอามาอีก
เอาน้ำดีกว่า แม่คิดว่าคลิปนี้จะไม่ได้ลงนะ
ลงดิ คลิปนี้ต้องลง เพราะมันเป็น challenge พิเศษสำหรับวันหยุดวันนี้เป็นวัน วันปิยมหาราชนะคะ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปิดประตูด้วยค่ะ แอร์ออกค่ะ
วันปิยมหาราชแต่เราจะลงที่ผมมันว่า มันเผ็ดมันเผ็ดอ่ะไม่อยากให้ท่านผู้ชมกินเผ็ดๆเลย
ร้อนร้อน เอามาทำท่า hot and spicy นะ
Hot and spicy อะเหรอ
อืม
โหกินเยอะมากคำใหญ่เลยเหรอแม่
อืม มาทำท่าเผ็ดแล้วก็ร้อน โชว์กล้องหน่อย
แม่หมูไอ อันสีแดงอันเนี้ยมันมันแข็งเหรอ
มันก็เหนียวนะ
มันแข็งไหม
แข็งเลย เหนียวกว่าหมูสไลด์อยู่ลองดูไหม
ไม่
มันจะเป็นเนื้อแดงล้วนๆนะคะ
ชอบ
มันก็จะแข็งกว่าหมูสามชั้นหน่อย
มันไปซื้อหมูสับเอามาต้มก็ดี จะได้กินเนื้อหมูสับบ้างเอาไหม ทำไม ชาบูมันต้องมีอย่างอื่นบ้างนี่หมูอ่ะพวกหมูสับก็ต้องมีนะ
อือฮึ
มันอยากลองชิมว่าถ้าเกิดเป็นหมูสับอ่ะเอามาในเนี้ยมาทำเป็นชาบูอ่ะมันจะอร่อยแค่ไหน
อืม
เนี่ยมัน อี พี หนึ่งเนี่ย
อือฮึ
อันนี้ต้อง อี พี สอง
อันนี้ อี พี หนึ่งเหรอ
จอย
เราขอตัวท่านผู้ชมกินก่อนไหม
ไม่อะ
กดหยุดไหม
ยังแต่
ไม่ต้องกดหยุดนะ
มันต้องกดหยุดแต่ต้องมีมีสีดำด้วยนะ
มีสีดำคืออะไรอ่ะ
ดำไง ไอที่เวลามันอันเนี้ยแล้วมันมืดแล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิมเป็นตัวเราอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นอ่ะ
ได้ก็เดี๋ยวค่อยทำฉากเปลี่ยนเฟรม
อ่ะก็ได้ น้ำซุป
ตอนนี้เราก็กินกันใกล้เสร็จแล้ว เราก็จะลากันด้วยภาพนี้นะคะ โอ้โห อร่อยจริงหรือไม่อร่อยจริงก็ดูกันไปเลยครับ โอ้โห อุ๊อุ๊รีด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 ให้ลงข้างล่าง หมดไหมครับ หมดนะครับ โอเค งั้นให้ mawinz เดอะสกาปิดคลิปหน่อยค่ะ
ลาก่อนนะ
อร่อยไหมคะ ชาบูวันนี้
อร่อย
อร่อยมาก บ๊ายบาย
แล้ววันนี้ต้องปิดคลิปแล้ว
เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
Wow.